ค่ะสวัสดีค่ะนะคะมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง น้องไอด้านะคะช้างไทยนะคะวันนี้จะพาคุณป้านะคะไปอาบน้ำนะคะอาบน้ำสระเนาะ เนื่องจากว่าไม่ได้ลงนานแล้วนะคะก็เลยจะพาคุณป้านะคะไปเล่นน้ำสระนะคะ นะคะพาคุณป้าเดินนะคะเดินลงไปลงไปเล่นน้ำสระนะคะไปอาบน้ำสระนะคะวันนี้ไม่ได้ไป อาบสายยางนะคะจะพาคุณป้าไปอาบน้ำสระนะคะเนื่องจาก นะคะ ตอนเย็นนะคะจะพาคุณป้าออกเดินนะคะเดินออกกำลังกายแล้วก็จะไปอาบน้ำสระนะคะ ป้าเดินเร็วนะ คุณป้าออกเดินออกกำลังกายด้วยนะคะ พาคุณป้าเดินออกกำลังกายดูคุณป้านะคะถ้าจะได้ไปลงเล่นน้ำนะคะจะเดินเร็วมากๆเลยนะคะเดี๋ยวแม่ควานก็จะเดินไม่ทันเลยเนาะ เดินไปก่อน พ่อควานนะคะ ตัดหญ้าให้กับน้องช้างนะคะตอนเย็นก็จะตัด ลงแล้วนะคะ มันจะชันหน่อยเนาะ มันจะชันหน่อยนะคะตอน ก่อนจะล้มหรือเปล่าเนาะ เพราะ เอาคุณป้ามาเลยนะ จะเอ
ไปด้วยกันเลยอาบด้วยกันเลย
อันนี้ อันนี้มาจะเอคุณยายนะคะ ไม่ได้นัดหมายนะคะมาจะเอกับคุณยายวันนี้จะลง
อาบด้วยกันเลยคุณยาย
จะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> พ่อขวัญบอกว่าอาบด้วยกันเลย
ครับคุณยายครับอาบน้ำ
เออ
ลบอะลบอะ ยืนฝั่งนี้ยาวมันจะลงไปนั่นเดี๋ยวมันจะวิ่ง
อ่าไปแล้วนะคะ นู่นนู่นไม่ได้ไปเลยนะคะไปหา
นี่ไรเรานี่
ไปหาคุณยายเลยนะคะ นู่นนะคะไปหาคุณยาย แล้วกัน คุณยายนะคะ คุณยายบัวลอยนะคะ เพื่อนซีของ ลักกี้สาวติดล้อแล้วก็ ป้าทองเงินนะคะ จะได้อาบน้ำหรือเปล่าเนาะวันนี้เนาะ
ประปาแตกแล้ว
อืม แตกทั้งสองเลย
ท่อประปาคุณยายแตกแล้ว น้ำเลยลงน้ำเลยเดี๋ยวจะค่ำ อ่าน้องให้น้ำลงก่อน
ไป
ป้าทองเงินลงก่อน
คือติดกันนะ
ไปแล้ว
ไม่ไปเลย
เอาเงินเลย
เรียนนะเรียนว่าอยู่ใกล้น้องลักกี้นะครับ วันนี้มาอาบน้ำปกติอายายจะเป็นคนอาบน้ำเที่ยวสุดท้ายนะครับในโซนนี้คือนะครับ
<laughs>
แม้ยายจะเป็นแรกๆนะครับเดินทางมาเป็นที่แรกแต่ว่า
มันไปแล้วครับมันไปแล้ว
ได้มาอาบยายเดิน
ไอ้บะ
ไปแล้วบ่
มา
ฮะ
แต่ว่าวันนี้มาเร็วนะครับก็เลยมาให้ลง
ยีเลยบ่
กันเลย
ไปเลย ไปบะพ่อ ไปบะพ่อควาน
เออไอ้นั่นมันไม่ใช่อินทราบ่
สวัสดีคุณโอ
แล้วยายปะ คุณยาย
ดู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 คุณป้าทองเงินนะคะ เห็นคุณยายจะไม่ลงเลยนะคะ ฮะ
เดี๋ยวออเดอร์เท่าไหร่ครับพี่กิฟต์ เอาครับโอเคครับก็ดู เผื่อพี่แซนดี้ยังไม่ยังไม่ได้เก็บของกลับบ้านนะครับเพราะว่าวันนี้เปิดไลฟ์เร็วนะครับก็ เราก็รีบมาดูนะครับผมยังไม่ได้เก็บนะครับข้าวของแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้าน เปลี่ยน
มายายมา
อะไรไฮโตเลยนี้
ยาย
นี่คุณยายคุณยายนะคะ <laughs> คุณยายเดินลัดเลย <laughs> เดี๋ยวตกเด้อคุณยายนู่นนะคะ อ่าคุณตาทองเงินไปแล้วนะคะ คุณยายออกคุณยายตามหลังนะคะ คุณยาย คุณยายตุ้ยนุ้ย
น้ำเปลี่ยน แอบดูได้แอบดูเลยเนาะนะครับสามปีนะครับผม แอบดูสามปีแบบไม่คอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณแม่หมวยมากๆเลยนะครับขอบคุณที่นะครับได้เสียสละเวลานะครับก็ ถือว่านะครับมาให้กำลังใจนะครับคุณยายบัวลอยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อืมคุณป้าทองเงินลงแล้วนะคะ คุณป้าจะลงแล้วนะคะนู่นลงแล้วคุณยายก็ลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปดูใกล้ๆนะคะ ว่าคุณป้าถ้าได้เล่นน้ำเราจะเล่นแรงมากๆเลยนะคะ <coughs> นู่นนะคะ
ได้อ่านะครับผมพี่นุ่งหนิงบอกว่ายายสวัสดีพี่นุ่งหนิงพี่นุ่งหนิงมาช้ากว่าเพื่อนเลยวันนี้เพื่อนๆเข้ามากันหมดแล้ว คุณยายสวัสดี
อืมดูอ่ะ
พี่นูโอดีกว่านะครับจะกลับบ้านก่อน ไม่ไม่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวฉันดูได้นะครับกลับได้เลยนะครับ ดูเลยมาก
อืมดูคุณยายนะคะ
ยายจะตกใส่น้ำนะ
ยายออกลีลาคุณยายออกลีลานะคะ <laughs> เป็นสาววัยรุ่นเลยคุณยายได้ลงเล่นน้ำ
ทำไมน้ำน้ำมันตื้นขึ้นเพราะควัน
เอาไปแซงกี่
ผลไม้นะฮะบ้านยายจ๋าอยู่ ขอบคุณนะ
อืมคุณยาย คุณยายกับป้าทองเงินนะคะ วันนี้มาเจอคุณยายโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ ปกติเราก็จะลงก่อนคุณยายนะคะวันนี้พ่อควาน มาช้านะคะ ดูคุณยายมุดแล้วนะคะ
ยายอย่าดื้อกับพ่อควานสิ
จำเนาะ
คือลักกี้ตัวแปะเนี่ยบุญอะยัด
เฮ้ย เฮ้ย
ลักกี้น้องลง
เฮ้ย
แกเลือกลักกี้
ดูทำไมเนี่ยเถอะ ดูแบบดูแบบคุณป้านะคะคุณป้าเล่นแรงมากๆเลยนะคะพ่อควานตกหรือยังเนาะ พ่อควานต้องมุดเลยนะคะ ดู เออ
ฮะ
โอ้ยดูคุณยายคุณยายร้องใหญ่เลยนะคะ พ่อควานนะคะคุณป้าพ่อควานพ่อคุณป้าเอา พ่อควานลงเลยนะคะ น้ำใหญ่เลยนะคะ ดู ดูนะคะคุณป้าทองเงินถ้าจะเล่นเล่นแรงมากๆเลยนะคะ พ่อควานต้องมุดตามนะคะ ดูนะคะคุณป้าคุณยายคุณยายเล่นแบบมีระเบียบมากๆเลยนะคะคุณยาย คุณป้าทองเงินเราน่าจะแรงนะคะ โอ้ยตายแล้ว โอ้ย
ไอ้ปนข้าวซอยจะ มากันก็ คนดีแล้วเนี่ย
เบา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 
อืม
ขอข้างเลย แก้ข้างเสือเดี๋ยว ตัวแปะมินมาตัวไกลให้ เดี๋ยวเดือนช่วยไปแก้เลย
ดู ไปแล้วนะคะ ป้าพ่อขวานลงไปแล้วนู่นโอ้ยดูคุณยาย โอ้คุณยายนะคะดูคุณยายเล่นใหญ่เลยนะคะถ้าได้เจอกันนะคะ สนั่นเลยวันนี้นะคะ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้กับช่อง พังไอด้าช้างไทยด้วยนะคะวันนี้พาคุณป้ามาเล่นน้ำนะคะพาคุณป้ามาเล่นน้ำมาเจอกับคุณยายดูคุณยายนะคะโอ้ยคุณยายดูคุณยายนะคะเล่นใหญ่เลยนะคะคุณยาย ร้องสนั่นเลยนะคะ ดูพวกควานพวกควานก็ ดูเสียงยายนะคะเสียงยายร้องสนั่นเลยนะคะ
โอ้ย ปากตื่นหมดแล้วนะครับ
รู้เนาะแม่ เรามุดเข้างานเข้าเลย
วันนี้นะคะจะดูจะจะนานขนาดไหนนะคะจะขึ้นได้หรือเปล่าเนาะ
ดูเลยเจ้า
ถ้า ถ้าแล้วถ้าได้ลักกี้มามาเจอกันนะคะสงสัยจะแรงกว่านี้นะคะถ้า ถ้า สาวติดล้อมาด้วยนะคะสงสัยจะแรงกว่านี้นะคะอันนี้สาวติดล้อไม่ได้มานะคะมาแต่คุณยายแล้วก็คุณป้าทองเงินนะคะก็จะสนั่นเลยนะคะสนั่นสระเลยนะคะ อืม ไปไหนล่ะ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณป้าด้วยนะคะกดติดตามกดกระดิ่งนะคะกดติดตามให้กับคุณป้าแล้วก็น้องไอด้าด้วยนะคะช่องน้องไอด้าช้างไทยนะคะพังไอด้าช้างไทยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อ่าเล่นไหลเลยนะคะคุณยายก็จะร้องใหญ่เลยนะคะ
อยู่แต่ละโซน อย่างน้องทองเงินนะครับก็ อาบน้ำใส่ยาง
อืมทุกวันนะคะคุณป้าก็จะอาบน้ำสายยางวันนี้พ่อควานอยากจะให้คุณป้านะคะได้ลงเล่นน้ำสาบานะคะก็จะเล่นแบบนี้เลยค่ะ ถ้าได้เล่นแล้วก็ยาวเลยนะคะ เรามาเจอคุณยายด้วยเนาะ ยาวเลยนะคะโอ้คุณยายดูคุณยาย
ทำไมเลี้ยวตา
โอ้ยคุณยายทำไมวันนี้ โอ้ย คุณยาย ดูนะคะคุณยาย ถ้าได้เล่นน้ำ ถ้าเจอเพื่อนด้วยเนาะ แต่ก่อนก็เคยอยู่ด้วยกันนะคะคุณยายนะคะกับ คุณป้าทองเงินนะคะเคยอยู่ด้วยกันนะคะก็จะติดกันนะคะ
คุณยายน่าจะอยู่ที่โซนนี้ตลอดแหละนะพวกอยู่ไกลนะครับผมคือพูดด้วย เป็นใครเหรอ มาเล่น มันใหญ่เลยคุณยาย
ดูนะคะสนุกใหญ่เลยนะคะสองเชือกสนุกใหญ่เลยนะคะ
พอได้แล้ว
ไม่ให้เราเนื้อ เนื้อ
อันนี้มามามา
กันไปกลำวัวน่ะนะกันไปกลำลักกีเนี่ย
<laughs> แล้วพ่อขวานบอกว่าจะสามนะคะสามเชือกกับลักซี่จะทำยังไงจะขึ้นได้ไหมหรือว่าจะลงได้ไหมหรือจะขึ้นได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเจอ
อ่า
เดี๋ยวก็จะขึ้นคอเองนะครับ
พอแล้วพอแล้ว
แต่ถ้าคุณแม่น้องนุอยู่นี่คือเสียชีวิตของคุณแม่
ดูดูดูคุณยายนะคะ จะขึ้นได้หรือเปล่าเนาะนะคะ คุณยายนะคะเล่นใหญ่เลยนะคะนี่นะคะจะให้ดูนะคะคุณยาย <laughs> คุณยาย โอ้ยดูนะคะคุณยายก็จะเล่นใหญ่เลยนะคะเกลียวกราดใหญ่เลยนะคะ ดูนะคะ อาจะขึ้นหรือเปล่าคุณยายขึ้นไปได้ไหม
เป็นอะไร
เป็นอะไรเนาะ ดู <laughs> ดูนะคะทั้งสองเชือกนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้กับช่องพังทองเงินช้างไทยด้วย เดี๋ยวไม่ค่ะเดี๋ยวไม่ควานหลบก่อนนะคะ <laughs> ไม่ควานหลบก่อน โอ้ยจะขึ้นได้หรือเปล่านะคะเกี่ยวกาดกันใหญ่เลยนะคะ คุณป้าทองเงินและคุณยายนะคะ ดูนะคะ <laughs> โอ้ยคุณยายเป็นเลยนะคะทำเป็นวัยรุ่นเลยนะคะวันนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะ สำหรับการอาบน้ำในวันนี้ของป้าทองเงินนะคะมาพบกับคุณยายบัวลอยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบการไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้กับน้องไอด้าคุณป้าทองเงินนะคะกับช่อง พังน้องไอด้านะคะช้างไทยนะคะ
มาเช็คก่อนมีปลิงไหม
สวัสดีค่ะ